ก็แค่ตลาดพลูนะครับอยู่ในทั้งขนมพวกนี้ปลาเผาเจ้าจ้ำเจ้าเดิมที่เดิมเมี่ยงปลาเผาครับส่วนรถหัวจมูกทุกคน นะครับอย่าเดินทานอาหารว่างในตลาดนะครับ มีทั้งข้าวขาหมูมีทั้งขาหมู ครับ
เอาจานหลบไปก่อนจาน
เลยจัดกันเยอะนะครับขนมบ้าบินมะพร้าวน้ำหอมมาเลยผัดไทย20
เสียงว่า ถึงว่าแล้วให้เอาลูกตามองว่า เอาไหนคะ
สวัสดีนะครับตลอดถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่ตลาดนัดคุณนาย
5ตัวนะ
บางบอน5นะฮะจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
7 บาท3 อัน 20
ก็อยู่ที่ร้าน อออุ๊ไก่ทอดนะครับ ก็มีหลายราคานะฮะลูกค้ารุมเยอะมากนะครับร้านนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ ก็มีราคาตั้งแต่5 บาทเลยนะครับ มี
203
ตีนไก่นะครับ มีน่องนะฮะมีปีกนะครับ ขายดีเลยนะครับร้านนี้ แล้วก็จะมีนะฮะโครงไก่นะ
ถูกนะ9ชุด
25 บาทนะครับ
180เนาะ
น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ เบอร์โทรร้านนะฮะ
ปีก7 บาท 3 อันนี้ค่ะ
062-361-5511 นะครับ พิกัดที่ตลาดนัดคุณนายนะฮะ
นี่อะไร7 บาท 3 อันนี้น้องได้ยัง แต่20 บาท
ขายดีเลยนะครับร้านนี้
พี่อะไรคะ เลือกได้เลยค่ะ น้อง7 บาท 3 อันนี้ค่ะ
ปีก7 บาทนะฮะ ถ้าเป็นน่องก็7 บาทใช่ไหมครับ
เอาอะไรคะพี่เอาเฮียอะไรปีกน้อง7 บาท 3 อัน 20 ค่ะ
นี่โครงไก่นะ25 บาท
ได้ค่ะ
สวัสดีแม่ค้าครับผม
สวัสดีค่ะ
ก็เป็น วัยรุ่นขายนะครับร้านนี้ อออุ๊ไก่ทอดนะครับมีกี่สาขาครับร้านเรา
2
มี2 สาขานะ
ได้ค่ะ
หลักๆก็จะมาขายที่ตลาดนัดคุณนายทุกวันเลยนะ
ใช่ค่ะที่นี่ขายทุกวันค่ะแล้วก็มีตลาดนัดสามแยกกระทุ่มแบนอะค่ะขายอังคารกับศุกร์แล้วก็ที่ตลาดนัดมุกมณีพฤหัสกับเสาร์
ที่นี่ขายทุกวันนะ ครับผม ครับ
อันนั้นแยกไปนะคะสาขาแล้วก็วันพุธ
ครับก็มี ทุกอย่างของไก่เลยนะ
ใช่อันนี้มากกว่านี้ค่ะ
นะฮะ
จะเป็นร้านใหญ่กว่านี้
ครับถ้าเป็นที่นู่นนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งค่ะ 45 บาท
นี่นะก็เป็น ร้านเด็ดเลยนะครับร้านนี้ที่ตลาดนัดคุณนายนะขายถูกนะครับ
45 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ
เอาสองตัวค่ะ
ทำไงคะ
สับละเอียดสับละเอียด
ขอบคุณมากค่ะ
โกงครับ
เที่ยวอะไรคะ สองตัวนะคะ50 บาท ค่ะ อะไรดีคะไม่มาร้อนๆเลยค่ะ
เจีนนะครับ5 บาท ตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
กึ่นค่ะกึ่น
เป็นเกลือนนะจานเท่าไหร่ครับ
จานละ20ที่เป็นจานละ 20
จานละ 20 ถ้าเป็นจานละ20 บาทหมดนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นปีกนะจานละ20 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ลบ
จะมีแบบเขย่าด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ30
ข้าวเหนียวห่อละ5 บาทนะครับ
24 ค่ะ
ร้านอออุ๊ไก่ทอดนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะ
มาค่ะ พี่อะไรพี่อะไรคะ
ปกติเขาบอกถ้าร้านที่ไหนนะครับเต็นท์ร้านใหญ่กว่านี้นะ
ตลาดมุงมณีกับตลาดนัดสามแยกกระทุ่มแบนนะแล้วก็ตลาดนัดวัดเกาะแก้ว
ตลาด ครับ ขายอยู่
และใช่ร้านจะเป็นสองล็อกใช่ค่ะ
สามตลาด นะฮะ ลูกค้ามาถึงก็หยิบ
ทั้งหมดสี่ตลาด
ใส่จานได้เลยนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับทุกคน
20 บาท
ขายราคาถูกนะฮะ
ค่ะ
ตลาดนัดคุณนายก็เป็นอีกหนึ่งตลาดนะครับที่
คุณค่ะ
อำเภอกระทุ่มแบนนะจะเป็นตลาดนัดใหญ่นะเปิดขายทุกวันนะครับตั้งแต่เวลาประมาณ
ใช่ค่ะ
บ่าย 3 โมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะ ร้านนี้ก็จะมาขายอยู่ จุดนี้ทุกวัน ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ถ้าเป็นหนังนี่ขายยังไงครับ
ถุงละ20 บาท
ตรงนี้20 บาทนะ
ใช่ค่ะเอาอะไรดีจ๊ะพี่เอาอะไรคะ
อันนี้เป็นอะไรครับ
ของทะเลสดๆกุ้งหอยปูปลาผักสดผลไม้
โครงไก่โครงไก่นะ
ครับเราก็อยู่กันด้านในครับมากันแบบแน่นๆกันไปเลย
ใช้เยอะไหมครับโครงวันนึง
เยอะแยะครับนี่
ครับ
ครับอยู่กันด้านในมากมายหอมกระเทียมของพี่น้องเมียนมาครับปกติครับจัดมากันแบบเต็มๆกันไป
รวมหมดนะ โอ้ 200 นะแสดงว่าเฉพาะโครงไก่ก็ประมาณ100โล
ครับ
ถ้ารวมทุกอย่างก็ประมาณ 200กิโล
สาธารณะเร็วครับมีซุปเปอร์ยึดถาดครับของใช้ในครัวเรือน
อันนี้ก็เป็นตีนไก่นะทุกคน
ครับมีจัดกันแบบเต็มๆรับขาดตกบกพร่องสิ่งใด
โอ้นะ ทอดสองกระทะใหญ่เลยนะครับ
เราก็มาดูกันได้ครับมีโอ้ยอาจจะมาแบบเพื่อนๆกันไปเพื่อกันไปลุยกันไปครับหรือว่าครับโอ้โหไปดูของเข้าลงครับนี่
สองตัวบน
ขาหมูในทวีครับโดยมือใหม่ของเราครับมีทั้งข้าวขาหมูมีทั้งขาหมู ครับอยากจะทานแบบไหนครับอยากจะทานรสชาติแบบไหนเรา
ตัวนี้เป็นแป้งอะไรครับพ่อค้าบอกได้ไหม
เรื่องนี้ก็เป็นวันพระใหญ่สำหรับกลับดอกไม้มาลัยของเราครับก็มากันอย่างให้ท่านได้เลือกกันแบบมากมาย
ครับผม อันนี้เป็นน่องนะ ที่กำลังจะเอาลงกระทะนะ
กันไปเลือกกันไปนะครับนี่จัดกันมาแบบเพื่อนพ้นกันไป
ร้านเรานี่ขายมานานหรือยังครับ 2 ปีแล้วครับประมาณ2 กว่าปีนะ
เยอะแยะนะครับในด้านอาหารการกินของเรา นะครับให้ท่านได้เลือกกันหลายอย่างกันไปเลยนะครับอยากจะซื้ออะไร
2-3 ปีแล้วมี2 สาขานะครับทุกคนขายดีมากนะครับ
อุปกรณ์ช่างอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์นะครับตัวนี้เครื่องสีขัดเงาครับเจ้าเก่าที่เดิม
นะครับทั่วไปขายไปนะครับทุกคน
นะครับจัดกันได้เลยสไตล์ของพี่น้องเมียนมาก็มีรับพ่อค้าพม่าก็มารับหนีจัดกันได้ จากจริงจากโรงงาน179ทุกตัวนะครับอยากจะใส่สไตล์ไหนนะครับนี่ไปดูกันได้เลยนะครับด้านนอกของเรา เสื้อผ้าทอดเสื้อผ้าตลาดภูนะครับนี่ในทั้งขนมจีบนึ่งรับปูมา
โอ้ฮะ
เมนูใหม่ๆครับเจ๊แจกเจ๊เต้ต้มยำเย็นโตนะครับลูกชิ้นระเบิดไก่อบสมุนไพร
นี่ครับ กระเพาะโครงไก่นะวันละ 100 กิโลเลยนะครับ
น้ำจิ้มเกล็ดหิมะครับเจ๊สมชายตำระเบิด ครับนี่จัดกันไปครับนี่ครับนี่ปลาเผาเจ้าจ้ำเจ้า
เอาแฟนหลบไปก่อนดำ
ก็ขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับ
มาค่ะ27 บาทค่ะ เร็วเร็วค่ะ27ค่ะ ขอบคุณค่ะ20ค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียกอะไร15ค่ะ15
เราก็เดินดูกันได้นะครับหมูโดนไก่ของเรานะครับตอนนี้จัดกันมาแบบเยอะแยะกันเลย
เดินไม่ถึงพี่ออกไปหน้าร้านเดี๋ยวส่งน้อง เอาแล้วถ่ายน้อง
นะครับตัวด้านอาหารการกินนะครับน้ำพริกสำเร็จรูปมากันแล้ว
ไอ้เกียงมาทางนี้นะ เออหน้าร้านออกไปยืนหน้าร้านดิ
ต้มแซ่บเครื่องในนะครับตัวนี้หูขาหมู
ไปยืนหน้าร้าน
นะครับตัวนี้เอาขาหมูจ้ำใหม่ๆนะครับนี่ครับ ขาหมูเรามีครับตัว
น่อง 15 บาทนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี้หูอยู่กันแบบใหม่ๆของเรา
น้ำจิ้มนี่คือเราทำเองไหมครับทางร้าน
ครับตัวจะถึงกำลังแรกนะครับอยากจะลองลิ้มชิม
เอง
น้ำจิ้มทำเองนะ
รสก็ไปดูกันได้
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับนี่จัดกันแบบอยากจะทำแบบไหนข้าวจีเจบ้างโอ้โห
ตัวนี้นะ เป็นน้ำจิ้มหวานใช่ไหม
ใช่ค่ะมี3รส
เยอะแยะ
มี 3รสนะ
นะครับจะลองชิมดูว่าของเขานี่แน่นอนนะครับแต่เราดูกันไปเลือกกันไปครับกับข้าวกับปลาของเราโอ้โห
อ่ะพี่เหรอ
ครับน่องนะครับ
อยู่เลยจัดกันเยอะนะครับเผือกบ้าบินมะพร้าวน้ำหอมมาเลยผัดไทย20 บาทครับนี่ สีใหญ่กระเพาะปลาน้ำแดงเกรดเอสีใหญ่ลูกชิ้นด่วน5 บาทน้ำเต้าหู้แห้งสุกกับ
เอาอะไรอีกแล้วเลยเอาอะไร
นี่ครับโครงไก่ขายดีนะ
7 บาท3 อัน 20
อันนี้คือบดให้ฟรีใช่ไหมครับ
หมดฟรีค่ะ
บดให้ฟรีนะ
เอา
วันละ200 กิโลนะทุกคนร้านนี้
กินเอง กินเอง แต่เป็นชิ้นกินเอง
โครงไก่ก็25 บาทใหญ่เลยนะทุกคน อยากได้ชิ้นใหญ่ก็ให้สั่งได้นะครับ ลูกค้าสั่งได้นะครับ
5 กิโล
ลูกค้าเข้าตลอดเลยครับลูกค้ารุมนะครับร้านนี้ อออุ๊ไก่ทอดนะครับที่ตลาด นัดคุณนาย
วางไว้วาง
บางบอน5จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ขายทุกวันตั้งแต่ บ่าย 3 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
27 7 กับ25 52 หมดนะครับ 52ขอบคุณมากค่ะเกี๊ยวอะไรคะเกี๊ยวกี่ตัวคะ สับละเอียดหรือไงคะ ขอกี่ตัว เกี๊ยวแค่2ตัวเองวันเนี้ย
ไอ้ตัวนี้ขายดีมากเลย100 กิโลนี่ไม่พอขายใช่ไหมครับ
25
ข้าวเหนียวห่อละ5 บาทนะครับ ขายถูกนะครับ
กี่ตัวจ๊ะ100เอาเท่าไหร่นะ
โอเคนะฮะ
3ตัว
ทีนี้ผมก็ขอบคุณนะฮะสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับตลาดนัดคุณนาย
เขาบ่นนะว่าพี่คนนี้มึงไม่มองเนี่ยเขาถึงบอกนะเขามาซื้อร้านมึงมีปัญหา
จังหวัดสมุทรสาครนะครับร้านออุไก่ทอดนะครับก็รับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะครับเบอร์โทรร้านก็ 062 361 5511 นะครับโอเคครับที่หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม
เจมาขายด้วย